เจอแล้วดาวรุ่งเสียงดีที่หายไปนาน นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งเสียงดีคนหนึ่งที่ข่าวคราวเงียบหายไปนานและมีแฟนๆถามถึงเข้ามาเรื่อยๆก็คือวันครูโภคาวรรษเจ้าของเสียงร้องไพเราะในเพลงจดหมายถึงเล็กผลงานการแต่งของครูสถิตพงษ์สถาพร
คืนนี้เดือนหงายนั่งเขียนจดหมายถึงเล็ก น้องเป็นนางเอกของพี่อยู่ที่บางกอก
วันครูโภคาวรรษมีชื่อเล่นว่าตู่เดิมมีชื่อจริงว่าธีรชาติโภคาพานิชปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสิบประภาสโภคาพานิชเกิดเมื่อวันพฤหัสที่ 13 พฤษภาคม ปี 2508 ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 3 คนของคุณพ่อเจริญคุณแม่ปราศัยโภคาพานิชคุณพ่อรับราชการเป็นที่ดินอำเภอส่วนคุณแม่เป็นครูสำหรับชื่อวันครูโภคาวรรษนั้นครูสถิตพงษ์สถาพรเป็นผู้ตั้งให้ตอนที่หนุ่มตู่จะออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งชุดแรกด้วยคงเพราะเห็นว่าเขาเกิดวันพฤหัสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันครูแถมหนุ่มตู่ธีรชาติยังเรียนมาสายครูดนตรีด้วยชื่อนักร้องของเขาที่ครูสถิตพงษ์สถาพรตั้งให้จึงลงตัวที่วันครูโภคาวรรษวันครูโภคาวรรษเคยเผยกับนิตยสารราชาเสียงทองถึงเส้นทางชีวิตก่อนก้าวมาเป็นนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งว่าผมเป็นคนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับเริ่มเรียนหนังสือในโรงเรียนที่แม่สอนคุณแม่เป็นครูประจำชั้นของโรงเรียนดงเมืองต่อมาผมมาเรียนต่อมัธยมต้นที่โรงเรียนประจำอำเภอกุมภวาปีแล้วก็มาต่อม.ปลายที่โรงเรียนประจำจังหวัดจากนั้นผมก็สอบติดวิทยาลัยครูอุดรธานีที่แรกก็เรียนอยู่2ปีก่อนเพราะตอนนั้นยังไม่มีระดับปริญญาตรีหลังจากเรียนจบปกศ.สูงแล้วก็มีการคัดเลือกนักศึกษาที่มีกิจกรรมเยอะๆแล้วก็เรียนดีเข้าเรียนครุศาสตร์บัณฑิตต่อผมเองมีกิจกรรมที่วิทยาลัยบ่อยๆส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีนะครับไม่ว่าจะมีงานเทศกาลอะไรหรือทางวิทยาลัยมีงานอะไรผมกับเพื่อนๆก็จะพากันขึ้นไปเล่นดนตรีประจำทุกงานสมาชิกวงก็คือพวกที่เรียนเอกดนตรีห้องเดียวกันแหละครับตอนที่เรียนอยู่ปกศ.สูงผมก็ได้ฝึกสอนโรงเรียนข้างนอกแต่พอมาเรียนครุศาสตร์บัณฑิตเขาก็จะให้ฝึกสอนโรงเรียนมัธยมเสร็จแล้วก็จะมีการคัดนักศึกษา4คนที่พอจะฝึกสอนนักศึกษาด้วยกันได้ปรากฏว่าผมติดกับเขา1คนด้วยดีใจมากก็เลยได้สอนภาคค่ำให้กับนักศึกษารุ่นน้องด้วยเท่ากับว่าผมมีสภาพเป็นอาจารย์สอนอยู่ช่วงหนึ่งในด้านเพลงด้านดนตรีผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับชอบร้องเพลงเวลามีงานอะไรก็ชอบขึ้นไปร้องเพลงส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับตั้งแต่เรียนประถมแล้วพอมาช่วงเรียนมัธยมมีเพลงสตริงเข้ามาก็ตามประสานักดนตรีครับก็เล่นกับเขาไปด้วยโดยตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆเล่นดนตรีทุกแนวชอบเพลงทุกแนวละครับวงดนตรีของผมเคยเข้าประกวดตอนที่เรียนอยู่ได้แชมป์ภาคอีสานแล้วก็ได้รับคัดเลือกเข้ามาแข่งที่กรุงเทพตอนนั้นรู้สึกจะได้อันดับ4เป็นรางวัลชมเชยแต่ว่าเป็นอันดับ4จากทั่วประเทศทั้งหมด300กว่าวงนะครับตอนนั้นประมาณปี 2527 เป็นงานที่จัดโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ช่วงนั้นผมเรียนใกล้จะจบปกศ.สูงแล้วล่ะ อาจจะเป็นส่วนนี้ด้วยที่ทำให้ผมได้รับคะแนนเพิ่มจนได้รับคัดเลือกให้เป็นครูสอนนักศึกษา เมื่อผู้สัมภาษณ์ถามเขาว่าพ่อกับแม่เป็นข้าราชการทั้งหมดแล้วทำไมถึงมาเป็นนักร้องนักดนตรีล่ะวันครูตอบว่าตอนที่ผมเรียนจบนี่แม่อยากให้เป็นครูนะครับแต่มันห้ามไม่อยู่แล้วหลังจากเรียนจบในปี 2529 และรับปริญญาปี 2530 ผมก็เอาใบปริญญามานอนกอดไว้ก่อนเพื่อนบางคนเข้าไปสอบเข้ารับราชการครูแต่ผมนะสมัครใจเล่นดนตรีเลยละระหว่างที่รอผลสอบเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันก็มาเล่นดนตรีด้วยกันไปก่อนก็เลยพากันตั้งวงดนตรีชื่อวงทัวร์ทำอัลบั้มแรกชื่ออัลบั้มอยากกระซิบตอนนั้นมีพี่พนัสหิรัญกสิอดีตสมาชิกวงเพื่อนมาช่วยฟังให้ด้วยวงผมมาอัดที่กรุงเทพนี่แหละครับอัดให้ค่ายเมโทรแต่ตอนนั้นกระแสเพลงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีต่อมาก็มาอัดชุดทัวร์ออนทูชุดนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วพออัดเสียงเสร็จก็พากันขึ้นไปเล่นดนตรีที่เชียงใหม่อัลบั้มสตริงที่พวกเราอัดอาจจะไม่ค่อยดังมากแต่ก็พอมีคนรู้จักจากการที่เราโปรโมทเพลงเวลาไปเล่นดนตรีตามร้านต่างๆพอเพลงไม่มีกระแสทางวงเราก็เลยซาซาไปในเรื่องทำเทปหันไปเล่นตามผับตามเธคจากนั้นก็ไปเล่นเชียงใหม่จากเชียงใหม่ทางวงก็ย้ายกลับมาทางอุดรซึ่งตอนนี้เพื่อนในวงเริ่มรู้แนวทางของตัวเองแล้วว่าคนไหนอยากจะไปทางสตริงไปทางลูกทุ่งบางคนก็อยากทำเพลงร็อกเรียกว่าตอนนั้นแต่ละคนอยากทำตามแนวที่ตัวเองต้องการก็เลยแยกทางกันแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแยกกันแบบสันติก็มีสมาชิกบางคนยังเอาชื่อวงทัวร์ไปใช้กันอยู่ผมเองออกจากวงช่วงนั้นก็ไปอยู่ที่อุดรมีเพื่อนชวนไปเล่นดนตรี3ชิ้นเป็นแนวเพลงแจ๊สอ่อนๆนะครับตอนนั้นผมรู้สึกอกหักนิดๆเพราะเสียวงดนตรีที่ร่วมสร้างกันมาคิดว่าน่าจะฮึดสู้ต่อกันอีกนิดพอผมมาเล่นดนตรีที่อุดรแบบ3ชิ้นช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยจากที่เคยเป็นมือกลองตอนที่เล่นอยู่เชียงใหม่ตอนนี้ผมหันมาเป็นมือคีย์บอร์ดซึ่งก็ได้ร้องเพลงด้วยแต่พอร้องไปร้องมาปรากฏว่าเพลงที่ได้ร้องมันเยอะก็เลยได้ร้องอย่างเดียวไม่ค่อยได้เล่นคีย์บอร์ดโดยร้องเพลงทุกแนวที่แขกขอมาทั้งสตริงแจ๊สลูกทุ่งร้องหมดผู้สัมภาษณ์ถามว่าแล้วยังไงถึงได้มาเป็นนักร้องลูกทุ่งครับวันครูโภคาวัตรตอบว่าก่อนที่ผมจะกลับมาอุดรผมไปอยู่เมืองเลยก็พอดีช่วงนั้นเจอพี่เหน่งนิติพลรัตนดิลกณภูเก็ตพี่เขาให้ผมร้องเพลงหาเสียงให้กับสสปรีชาเล่งสมบูรณ์สุขแล้วก็สสสมศักดิ์แสงเจริญรัตน์โดยร้องประมาณ3เพลงปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากชาวบ้านเขาชมกันใหญ่หลังจากใส่เสียงเพลงสสเสร็จผมก็ไปเล่นที่อุดรพี่ตุ๋ยธีรยุทธ์กับพี่เหน่งนิติพลเขาก็ตามไปที่โรงแรมที่ผมเล่นที่อุดรก็ไปคุยกันว่าลองทำ demo กันดีไหมคุยกันไปคุยกันมาก็เลยได้ตั้งบริษัทศิลปะศิลปินโดยมีผมเป็นศิลปินเบอร์แรกและนี่ก็คือจุดกำเนิดของค่ายเพลงที่มีชื่อว่าศิลปะศิลปินโดยมีหนุ่มตู่ธีรชาติหรือวันครูโภคาวัตรเป็นศิลปินเบอร์แรกวันครูโภคาวัตรได้ประเดิมออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งครั้งแรกในชุดสีสันวันครูชุดที่1มีเพลงโดดเด่นเช่นเพลงจดหมายถึงเล็ก
คืนนี้เดือนงายนั่งเขียนจดหมายถึงเล็ก น้องเป็นนางเอก ของพี่อยู่ที่บางกอก ไปเย็บเสื้อโล โรงงานใหญ่โตส่งนอก พี่มีข่าวดีมาบอก บ้านนอกเดี๋ยวนี้ก้าวหน้า
เพลงน้องไปอยู่ไหนและเพลงคนดีอุดรเป็นต้น
เธอถามเธอทักว่ามาจากไหน พอเอ่ยออกไปว่าคนอุดร มองเท้าจดหัวด้วยตาแสบร้อน เป็นคนอุดรมันผิดตรงไหน
ผลปรากฏว่าเพลงจดหมายถึงเล็กสร้างชื่อให้วันครูโภคาวัตรเป็นที่รู้จักในหมู่นักฟังเพลงลูกทุ่งได้มากโขถึงขนาดที่ในเวลาต่อมาเมื่อเขาห่างหายไปจากวงการแฟนเพลงก็ยังบ่นคิดถึงซึ่งโดยมากแฟนเพลงจะรู้จักเขาและจดจำได้จากเพลงจดหมายถึงเล็กนี้เอง
ดีใจไหมเล็กเสาร์นี้พี่คงพบน้อง จะให้เนื้อทองพาไปที่สวนอัมพร พี่จะมารับ ปริญญาบัณฑิตบ้านดอน พี่ได้เป็นครูแน่นอน มาสอนนักเรียนบ้าน เรา
ต่อมาวันครูโภคาวัตรได้มีอัลบั้มตามออกมาในชุดสีสันวันครูชุดที่2ซึ่งมีเพลงที่น่าสนใจเช่นเพลงพระบารมีปกเกล้าคนอีสานสามล้อถูกหวยเป็นต้นจากนั้นชื่อวันครูโภคาวัตรก็ค่อยๆเงียบซาจากวงการเพลงไปตามยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ายเพลงที่เคยผุดขึ้นเต็มสลอนก็พับฐานสลายตัวไปหลายค่ายแต่ด้วยความสามารถทางดนตรีความรู้และประสบการณ์ของวันครูโภคาวัตรที่มีอย่างเข้มข้นแม้จะไม่ได้ออกผลงานใหม่ๆแต่เขาก็ยังร้องเพลงอยู่เนืองๆเช่นช่วงหนึ่งก็ร้องเพลงอยู่ที่ร้านตะวันแดงมหาสารคามบางจังหวะก็ใช้วิชาชีพครูถ่ายทอดวิชาแก่ลูกศิษย์คนรุ่นหลังปัจจุบันวันครูโภคาวัตรอยู่ในวัย 59 ปีใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสุขภาพยังแข็งแรงแฟนเพลงที่คิดถึงลองทักทายถามข่าวไปทาง Facebook ตู่วันครูได้เลยนะครับ
คืนนี้เดือนหงายนั่งเขียนจดหมายถึงเล็ก น้องเป็นนางเอก ของพี่อยู่ที่บางกอก
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากนิตยสารราชาเสียงทองฉบับตุลาคมปี 2540 ขอบคุณภาพจาก Facebook คุณวันครูโภควัตรขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ